สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะพี่ลินกับพี่ทิพย์นะคะ ที่ปรึกษาการขายเต็นท์รถ The Good Car รถบ้านมือสองชลบุรีค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนจะพามาแนะนำและรีวิวรถกระบะสวยๆ อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจไม่แพ้กับแบรนด์อื่นเลยค่ะ กับรถที่อยู่กับเราณตอนนี้นะคะ กับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
ค่ะคันนี้นะคะโดยบอดี้รอบคันของเขานะคะเป็นสีเทานะคะกระจังหน้าของเขามาพร้อมโครเมียมนะคะคิ้วฝากระโปรงก็เป็นโครเมียมรวมถึงโลโก้โตโยต้านะคะก็เป็นโครเมียมเนื่องจากคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะตัว E นั่นเองไฟหน้าของเขาเป็นฮาโลเจนนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะกระจกมองข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะเนื่องจากเป็นตัวสูง ก็จะมีบันไดด้านข้างไว้ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะ
ค่ะ และมาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของเจ้า Hilux Revo คันนี้กันนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างขวางและใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เริ่มจากพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยค่ะ และในส่วนของหน้าจอวิทยุนะคะ ตัวนี้รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และระบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีด และเป็นเกียร์ธรรมดาที่ง่ายต่อการขับขี่และประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะคะตัวเครื่องของเขาเป็นเครื่องบล็อก สอง จี ดี นะคะลูกค้าคานหน้าข้างแก้มนะคะฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะนี่คือจุดเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะรับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนนะคะอ่ะ
อ่า สำหรับรถคันนี้นะคะ ใครที่สนใจและอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ อยากซื้อไปใช้
ค่ะ
โดยส่วนตัวหรือซื้อใช้กับครอบครัวเหมาะได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราขายอยู่ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะพี่รินขอแนะนำนิดนึงนะคะคันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปแต่งหล่อลงล้อแม็กก็เฟี้ยวฟ้าวได้ไม่แพ้ใครหรือว่าใครชอบแบบเดิมๆพาครอบครัวนะคะไปเที่ยวห้างไปวัดไปวานะคะก็เอาแบบเดิมๆไปนะคะคันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้ามาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าขอบสิบเจ็ดปี
อ่า ใช่แล้วค่ะ
สองพั พันยี่สิบ นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เจ้า TOYOTA REVO PRERUNNER สี่ ประตูคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ หรือว่าเข้ามาชมรถสวยๆของเราได้นะคะ ที่เต็นท์รถ The Good Car นะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะเราขอฝากสำหรับช่องทางในการติดต่อเต็นท์รถ The Good Car ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจของเต็นท์รถ The Good Car รถบ้านคัดมือสองจังหวัดชลบุรี และ ช่องทางของ YouTube นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามา ติดตามในช่องทางของ YouTube ได้กับ The Good Car ชลบุรีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ